สวัสดีครับผมไอซ์ นิธิศถ้าพูดถึงการทำช่วงล่างหรือว่าใส่ชุดยกเนี่ยต้องที่นี่เลยครับ TWC Auto Sport ผมก็คือเจ้าของผู้ใช้รถคันนี้ครับเจ้า Ford Ranger แล้วก็มีโอกาสนะครับได้คลุกคลีกับพี่ๆสมาชิกในกลุ่มหรือว่าตามคลับต่างๆครับหลายๆท่านนะครับก็จะนำรถที่ตัวเองแต่งแล้วเนี่ยนำมาโชว์กันไม่ว่าจะเป็นชุดช่วงล่างนะครับกันชนชุดยกหรือว่าอ c เซสซอรี่ต่างๆนะครับเรียกได้ว่าครบจบในที่เดียวนะครับ TWC Auto Sport ข้างในจะเป็นยังไงตามผมมาครับ สวัสดีครับพี่ไอซ์
สวัสดีค่ะ
ครับพอดีผมแวะมาถ่ายงานแถวนี้ครับ
วิเขินเจอ
อุ๊ย
คุณไอหล่อขึ้นแน่เลยอะที่เราเจอกันตอนนู้นสะพายนางรำแล้วหล่อขึ้นอะ
เฮ้ย เอ้ย พี่ไอซ์ก็ยังสวยเหมือนเดิมเลยนะครับ
<laughs> คุณไอหล่อ
พอดีผมแวะมาถ่ายงานแถวนี้แล้วทีเนี้ยผมว่ามันถึงเวลาแล้วแหละที่ผมจะต้องได้เปลี่ยนช่วงล่าง up step เนี่ยคราวก่อนจำได้ไหมที่เราเจอกันแล้วผมบ่นอย่างเลยว่าผมอยากทำช่วงล่างอ่ะ
จัดให้ค่ะก็อย่างที่บอกอยากได้เมื่อไหร่ก็แวะมาเซเว่นเปิดตลอด
โอ้ แต่ไม่24 ชั่วโมงนะ
TWC เปิด 8:30 ถึง 5:30 แต่ยังไงก็ยินดีต้อนรับคุณนายตลอดค่ะวันนี้อยากได้อะไรเดี๋ยวพาไปดู
อ่า ครับ ครับ วันนี้เนี่ยผมอยากทำช่วงล่างแล้วก็ up step ในการที่จะทำรถยกขึ้นเป็น2 นิ้วด้วย
ฟอร์ดคันหล่อเลยใช่ไหม
ใช่ครับ ครับ
ถ้าอย่างนั้นไปค่ะเดี๋ยวไอจัดให้ที่นี่ของครบจัดให้
ครับพาไปทัวร์หน่อยครับ
ไปค่ะเดี๋ยวไอพาทัวร์พาไอพาคุณไอ on tour
ฮันแน่
มุมนี้เลยค่ะมีทุกซีรีส์ของโรงงาน Profender เลยเพราะว่าที่นี่
ครับ
Profender 100%
สีสันมันแบบ เยอะแยะไปหมดเลยอะ
มันจะมี feeling ที่หลากหลายด้วยไปตามสีสัน
จริงไหมฮะ
จริงเพราะว่ามันมีเยอะมากต้องบอกว่าเป็นแบรนด์เดียวที่แบบ มีทุก feeling ตอบสนองการใช้งานของแต่ละคนจะอยู่จะแบบรถบ้านลุยหน่อยหรือแบบขับแบบ
อ่า อือฮึ
high performance มีหมดเลยค่ะที่นี่
อืม ครับ
ก็ถ้าชอบนุ่มๆมาค่ะตัวแรกเลยก็จะเป็นตัวสีเหลืองเนี่ยแหละปรับ4ระดับขับง่ายๆสบายๆตัวนี้จะเป็นระบบ
อืม
Twin tube ค่ะ
ครับ
มันจะเป็นห้องแก๊สห้องน้ำมันห้องเดียวกัน การทำงานก็จะค่อนข้างนุ่มๆ
อืม
firm ๆเน้นนุ่มหน่อยขับในเมืองนะคะ
ครับ ครับ
ก็เก็บรายละเอียดคอนกรีตดีมาก บ้านเราคอนกรีตเยอะ ส่วนตัวนี้จะค่อนข้างแน่นหน่อย จะเป็นระบบ monotube 2.0 ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญคือเขา maintenance ได้
อืม
อย่างเช่นใช้ไปแบบแสนกิโลหรือ 5 ปี ซ่อมได้
อ่า
อย่างในตัวกระบอกโช้คมีอายุน้ำมัน
ครับ
5 ปีค่ะจริงๆ
ครับ
แล้วน้ำมันไม่เหมือนกับน้ำมันทำกับข้าวอ่ะ
อ่า
ใช้แล้วทิ้งอะไรเงี้ย ถ้าไม่ทิ้งปุ๊บมันก็จะไม่โอเคอ่ะ
อ่า มันก็เหมาะกับคนที่ต้องขับรถทำความเร็วหน่อย
บางทีไม่ต้องทำความเร็วก็ได้นะแต่ถ้าเกิดในย่านทำความเร็วตัวนี้จะเป็นระบบที่ออกแบบมาให้มันระบายความร้อนดี
อ๋อ
support ตอบสนองไว มันก็เลยจะค่อนข้าง firm มันก็เลยถ้ายิ่งขับเร็วก็ยิ่งนิ่ง
ครับ
แต่ถ้าเกิดบอกว่ามันจะถูกใจผมไหมอ่ะใช่ไหม
เออใช่เนี่ยคือตอนเนี้ยมันเยอะแยะไปหมดเลยแล้ว
<laughs>
ตัวไหนที่มันจะเหมาะกับผม
มันจะมีซีรีส์ที่เป็นแบบปรับระดับความนุ่มหนึบได้ด้วย
เฮ้ย
ปรับ
จริงดิ
ใช่ก็อย่างที่แบบว่าตัวนี้เลยที่นิยมในตลาดเลือกได้ด้วย
ครับ ครับ
เลือกได้ด้วย
อ๋อนี่ปุ่มปรับมันใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะปรับง่ายลูกค้าหรือเจ้าของรถสามารถปรับเองได้คุณไอไปใช้คุณไอก็แบบอยากนุ่มเลขน้อยนุ่มเลขมากแน่นจำไว้เลยโช้คแบรนด์นี้เลขน้อยนุ่มเลขมากแน่น
ปรับเองได้ อ่า ครับครับ
เพราะความนุ่มแน่นแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ
อ่าใช่ feeling ไม่เหมือนกันแต่ละคน
ใช่แล้วก็จะมีโช้คที่มันเป็น High Performance ขึ้นไปอย่าง OEM Queen Series หรืออะไรแบบนี้สายโหลดก็มีแต่เมื่อกี้เห็นรถแล้วไม่น่าจะใช่สายโหลด
ไม่ใช่ครับ
<laughs> วันนี้อยากได้สไตล์ไหนคะคุณไอซ์
คือ รถของผมเนี่ย สภาพถนนที่ขับไปเนี่ยที่ทำงานกองถ่ายอะไรเงี้ยก็จะเจอทางลูกรังบ่อย คือมันเหมือนแบบเราได้ออกออฟรถประจำอ่ะ
มันจะ
เวลาไปกองถ่ายใช่ครับตึกตักตึกตักตึกตักแล้วก็เดินทางไกล
ดึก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 
หลายร้อยกิโล
หลายร้อย
แล้วก็คุณแม่นั่งด้วยบางทีเราก็ต้องทำความเร็วแต่ทีเนี้ยมัน คือไอ้ช่วงล่างเดิมๆเนี่ยบางทีพอมันนุ่มมันก็นุ่มไป พอมันแข็งมันก็ดีดเยอะไปครับ
พอเวลาจะมันดีดเยอะมันซับไม่อยู่เพราะโช้คเดิมด้วยน้ำหนักรถด้วยแหละถ้าของ Ford อ่ะไอ้ก็แนะนำถ้าอย่างคุณไอซ์บอกว่ามีทำความเร็ว
ใช่ ใช่ ครับ
แล้วก็มีคุณแม่นั่ง
ครับ
มีทั้งถนนดำถนนคอนกรีตหรือว่าถนนที่เป็นป่าเนาะที่มันออฟโรดหน่อย
ครับ ครับ อ่าอ่าอ่า
ก็แนะนำเป็นตัวปรับ8ให้คุณไอซ์ดีกว่า
ครับ
เป็นรุ่นพี่ของตัวนี้ตัวนี้ mono
อ๋อเป็นรุ่นพี่
ตัวนี้ mono ปรับไม่ได้ถามว่าใช้ดีไหมใช้ดีแต่ว่าไอ้ว่าอย่างสไตล์คุณไอซ์มีขับทำความเร็วบ้างเพราะมีไปกองถ่ายอะไรอย่างเงี้ยไอ้ว่าน่าจะเอาเป็นตัวปรับได้ดีกว่าค่ะเดี๋ยวไอแนะนำเป็นตัว sub tank ปรับ8
ครับครับ ครับ ปรับ ได้นี่ก็คือมันก็จะมีกระบอกอย่างนี้
ใช่จะมี sub tank แยกออกมาและที่สำคัญคือตัวกระบอกตัวนี้ที่เห็นน่ะมันไม่ได้สวยแค่ดีไซน์แต่ว่าในเรื่องของดีไซน์ที่เขาออกแบบมาเขาทำให้มันระบายความร้อนได้ดีขึ้น
ครับ อื
มันจะค่อนข้างเสถียร firm กว่าเดิม แล้วคุณไอซ์ยังปรับความนุ่มแน่นได้เผื่อคุณแม่ไม่อยู่จะแอบซิ่งอย่างเงี้ยปรับแน่นๆอย่างเงี้ย
เฮ้ย ก็คือมันทั้งระบายความร้อนแล้วก็ปรับระดับได้
ใช่ไอ้ก็เลยแนะนำว่าตัวนี้ค่อนข้าง firm และดีไซน์อย่างที่เห็นเขาเท่ไม่เหมือนใครเขามีการ์ดกันหินอย่างเงี้ยเหมาะกับผู้ชายเท่ๆแบบคุณไอซ์เลย แล้วก็ด้านหน้าเป็น sub tank ปรับ 8 ระดับ
ครับ
จะได้ปรับ feeling ในความนุ่มหนึบได้เพราะว่ามีทั้งอย่างที่บอกเนาะใช้งานหลากหลาย
ครับ
ตัวนี้ตอบโจทย์ได้ดี
ใช่ คือจริงๆแล้วอ่ะที่ผมมาหันมาสนใจ Profender มากขึ้นกว่าเก่าเนี่ยเพราะว่าคือได้ยินชื่อเสียงมานานแล้วมาสักพักแล้ว แต่เพราะพี่ในกลุ่มเนี่ยแหละพี่ในคลับเนี่ยแหละครับคือเขาไปใส่แบรนด์นอกกันมาหรือว่าใส่หลายๆแบรนด์มาที่ไม่ใช่ Profender แต่สุดท้ายเขาก็ ถอดออกเพื่อมาใส่
อ๋อ
Profender ผมก็เลยอยากรู้ว่ามัน เพราะอะไรอ่ะใช่มันมีอะไรดีมันเพราะอะไร
มันมีอะไรดีอ๋อ ต้องลอง
ต้องลองใช่ไหมฮะ
ใช่เพราะว่าอย่างที่บอกไปอย่างที่เห็นมีหลากหลายอย่างเงี้ยมันมีสำหรับรถยกรถโหลด อันนี้ออกแบบ
อืม
Standard to Load แต่ว่าอย่างคุณไอซ์ว่ามี
ครับ
sub tank เพิ่มหน่อยให้เพิ่มระบายความร้อนจริงๆตัวนี้เป็นซีรีส์ใหม่
อ่า
แต่ที่ไอแนะนำเป็นตัวปรับ 8 ไม่ใช่อะไรนะเพราะว่ามันมีการระบายความร้อนที่ชัดเจนที่แยกออกมามีพื้นที่การทำงานที่เยอะกว่าแล้วก็ใช้ไกลๆมันเสถียร
ครับ ครับ ครับชัดเจน อ่า มันดีกว่าเวลาเรา
ใช่
ขับรถออกทางไกลแล้วถ้าผมจะยก2นิ้วเนี่ยผมต้องใส่อะไรยังไงเพิ่มเติมด้วย
ถ้าเป็นอุปกรณ์ยกอุปกรณ์ drop ที่เนี่ย TWC เรามีครบเลยค่ะก็จะเป็นพวกปีกนกปรับองศา
ครับ ครับ
อันนี้ หล่อไหมเหมือนคุณไอซ์ไหมหล่อหล่อล่ำๆ
หล่อเลยเหรอพอพูดถึงหล่อเนี่ย
จะมีในเรื่องอุปกรณ์ drop เพราะว่าเวลาเรายกแล้วเนี่ยออกตัวสะท้านสั่นๆเวลาที่เขายกแล้วอันนี้แก้ปัญหาเลยค่ะแล้วก็แหนบแอดค่ะของ Profender
ครับ
เพราะว่าแบรนด์นี้เขาจะมีอุปกรณ์ออกมา support ในเรื่องของการยกให้ความสูง2นิ้ว
ครับ
ได้ความสูงด้วยได้แหนบเพิ่ม1แผ่น
ครบจบในที่เดียวเรื่องสปริงอะครับที่ผมจะต้องใช้เนี่ย
ถ้าเป็นของ Profender ตอนนี้มี2ตัว
ครับ
จะมีเป็นตัวสปริงที่เป็นตัวสีฟ้าเนี่ยตัวเนี้ยจะค่า K คงที่ก็เหมาะกับคุณไอซ์เพราะว่าอย่างเห็นบอกว่าเมื่อกี้จะมีแต่งกันชนหรืออะไรเพิ่มเนาะ
อ่า ครับผม
แต่ว่าถ้าเกิดชอบนุ่มๆโดยปกติอ่ะคือตัวเนี้ยมันมี2ตัวตัวนี้จะเหมาะกับคนที่ชอบนุ่มชอบแน่นคือ
ชอบเลย
soft ๆหน่อย
ครับ
อันนี้จะ firm firm soft soft ส่วนอันเนี้ยจะค่อนข้าง firm แล้วเวลาใช้ความเร็วมันดีค่ะมันเซ็ตมาให้
firm
support คือต้องบอกว่าในไทยมันมีสปริงหลายแบรนด์นะ
ครับ อืม
ที่ไอเจออยู่อ่ะ
ครับ
และไอก็ test เพราะว่าเป็นคนที่แบบใช้รถเหมือนกันอย่างที่คุณไอเห็นนะไอมีรถฟอร์ดเลยใช้เหมือนกันสไตล์ใกล้เคียงกันเลยที่บอกมา
อืม อืม ครับ คันส้ม
แน่นอนFC ตัวจริง
แต่งจนไม่รู้จะแต่งยังไงแล้วคันนี้แน่นมากผมว่ามันเหมือนเราได้รู้ feeling ว่าแต่งไปแล้วอันนี้เป็นยังไงวันหน้าจะมาแต่งอะไรเพิ่มอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ถ้าอย่างสไตล์คุณไอแนะนำว่าตัวนี้มัน
ครับ
support ค่อนข้างดีเพราะอย่างที่บอกว่าตอนไอ
ครับ
test รถลูกค้าไอว่าจังหวะยุบจังหวะเข้าโค้งมันเนียน
จากความรู้สึก
ใช่ใช่มัน support ไปกับสปริงดีค่ะ
ครับครับครับผม
เดี๋ยวไอพาไปดูอุปกรณ์ของรถคุณไอกันดีกว่า
อยากเห็นแล้วอ่ะ
เราไปดูกันค่ะ
โอ้โห เยอะมากเลยครับอ่ะมันคืออะไรยังไงบ้างครับ
คืออันนี้ก็จะเป็นอีกโซนหนึ่งที่เป็นอุปกรณ์ในการอัปเกรดช่วงล่างค่ะ หรืออุปกรณ์ยก ก็ถ้าเกิดแบบว่าคุณไอซ์
ครับ
อนาคตสมมติแบบไปลองใช้ feeling ยก 2 แล้วถ้าเกิดอยาก up step เพิ่ม
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นยก 3 หรือว่าเป็นคานยกไอ้มีหมดไปลองทีละ step ก่อน
อ๋อ
เพราะว่าตามหาตัวเองก่อน แต่ไอคิดว่าแบบถ้าไม่ได้
ครับ
adventure จ๋าก็ยก 2 ก็น่าจะหล่อ
สองเข้าห้างอะไรอย่างนี้ก็ยังได้อยู่
แต่ถ้าเกิดอยาก ใช่ค่ะใช่
ครับ
สบายๆเลยค่ะ ยก 2 เข้าห้างได้
ครับ อืมอืม
แต่ถ้าเกิดจะเป็น step ยก 3 ไอ้ก็จะมีพวกอุปกรณ์ก้อนยก
ที่เขาเรียกกันก้อนรองอะไรอย่างนี้ไหมฮะ
ใช่ บางคนจะเรียกเหล็กโหลด แต่ที่นี่เป็นก้อนอลูมิเนียมค่ะ
แล้วทำไมมันถึงไม่เท่ากันอย่างเงี้ยฮะ
เพราะว่าเขาตัดมาผิดอ๋อไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่
<laughs> คือเป็นก้อนยกปรับองศา
แค่ ครับ
เพื่อการยกโดยเฉพาะหรือจะโหลดก็ได้ ได้ทั้งสองสิ่ง แล้วก็อุปกรณ์พวกนี้จะเป็นอุปกรณ์ต่อ ความยาวของโช้ค
เขาเรียกตัวต่อโช้คป่ะฮะ
ใช่ เพราะโช้คส่วนใหญ่จะออกแบบมาถ้าอย่างคู่หลัง ถ้าไม่ standard ก็เป็นยก 2 แต่ถ้าเราจะยก 3 เราจะทำยังไง 3 ครึ่ง
อืม
ระยะ preload มันก็ไม่ได้แล้ว เราก็จะมาต่อพวกนี้เข้าไป
อ๋อ เออเออเออก็คือใส่เข้าไปตรงนี้ปุ๊บ
ใช
มันก็จะได้ค่วามสูงมากขึ้นอีก
ค วามสูงของตัวโช้คเพื่อรองรับรถ
อ่า พูดถึงของเล่นรถแนวนี้นี่มันเยอะนะครับ
เยอะมาก ยิ่งเป็นฟอร์ดแล้วยิ่งเยอะมาก
ไอ้ตัวเนี้ยสะดุดตาผมมากเลยเนี่ย
อ่ะตัวนี้จะเรียกว่าตัวกันโคลงจะเป็นไฮไลท์ของที่ร้านอีกตัวหนึ่งเลยคุณไอซ์นอกจากช่วงล่างที่ต้องการการ
ครับ ครับ
support ของโช้คที่กระชับขึ้น firm ขึ้นเนาะ
ครับ
ก็ถ้าใครที่เป็นสายแบบชอบสาดโค้งเล่น
ครับ
สาดโค้งโยกซ้ายโยกขวาจะเป็นอุปกรณ์ที่ช่วยเสริมสมรรถนะช่วงล่างให้ยึดเกาะถนนได้ดีขึ้น
เนี่ยครับ
ตัวนี้แผ่นกันกระแทกด้านหน้าค่ะก็คืออย่างถ้าเป็นสายลุยหรือสายแบบชอบไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยแต่จริง
อ่า
ๆ แล้ว
อืม
ถามว่าต้องลุยไหมถึงจะเปลี่ยน ไม่ต้องลุยก็เปลี่ยนได้นะคะ เพราะว่าที่ติดมากับรถอะถ้าอย่างอ่ะง่ายๆตระกูลฟอร์ด
ครับ อืม
บางอย่างเอเวอเรสต์หรืออะไรเงี้ยบางรุ่นมาเป็นพลาสติก
ครับ
ซึ่งมันกันกระแทกอะไรไม่ได้อยู่แล้ว
อ๋อความทนทานของมันก็จะแตกต่างกับพวกนี้
บางรุ่น ใช
อื่ม
ใช่เพราะด่านแรกคือน้ำมันเครื่อง ด้านล่าง
ครับ
ถ้าอะไรไปขูดเนี่ย
อ่า
เวลาที่เราโดนอ่ะ ตัวเนี้ยพอมันติดปุ๊บเราจะรู้แล้วเราจะได้เปลี่ยนทิศทางใหม่
ครับ ผมเห็นรถคันที่ใส่กันชนเหล็กใหญ่ๆเนี่ยแนวเนี้ยเขาจะชอบติดกัน
นอกจากมันช่วยในเสริมในเรื่องความแข็งแรงด้านหน้าแล้วกันกระแทกด้านหน้าแล้วมันยังเสริมความหล่อค่ะ
ครับ อ่า
ใส่ไปปุ๊บสีแจ่มเห็นแต่ไกลเลย
อัน ไอเรื่องความหล่อเนี่ยอันเนี้ยสำคัญนะฮะ
<laughs> อุปกรณ์แต่งมันยังมีอีกเยอะคุณไอซ์แบบของ
โอ้ เยอะจริงครับเยอะจริงไอ้พวกนี้นี่ก็เราเรียกมันว่าเหมือนพวกอุปกรณ์ช่วยเหลือป่ะฮะ
ใช่ช่วยเหลือตัวเองหรือช่วยเหลือเพื่อน
เพื่อนด้วยอ่าครับ
ใช่ ไฟ LED light bar อะไรเงี้ยคือทุกอย่างแบบเกี่ยวกับของแต่งฟอร์ดคุณไอซ์มาหาไอซ์ถูกที่ค่ะ
อืม ได้ครับ จะหล่อแล้วจะหล่อแล้ว
Yeah.
ตอนนี้นะครับใส่โช้คคู่หน้าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมจะลองปรับระดับดูนะครับ เอ๊ะว่าแต่เอาเบอร์ไหนดีนะ เบอร์ 4 ก่อนแล้วกัน กลางๆ มา เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านหลังก็ท้ายกระบะสติกเกอร์ Profender ตัวใหญ่ๆ เน้นๆ เลยนะครับ set up โดยที่นี่ครับสำนักแต่ง TWC Auto Sport ครับ ผมนี่ตื่นเต้นมากและตอนนี้ทุกอย่างเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปลองขับกันว่า feeling เนี่ยเป็นยังไงทางถนนดำแล้วก็ทั้งทางลุยไปเลยครับ
เมื่อกี้ตอนออกตัวออกจากร้านมาเป็นยังไงบ้างคะคุณไอซ์ที่ขับมาตลอด
คือตอนออกจากร้านมาเนี่ย รถมันยังหนาแน่นนะครับมันยังเป็นในซอยอยู่ยังไม่ได้ไปถนนใหญ่แต่สิ่งที่ผมลองสังเกตเนี่ยไอ้ถนนเส้นนั้นเนี่ย มันมีรอยปะของถนนค่อนข้างเยอะ แล้วผมผ่านประจำ ช่วงล่างเดิมเนี่ยผมรู้ดีว่ามันเป็นยังไงเวลามันลงไปทีเนี่ย อาการสั่นที่มันขึ้นมาที่ตัวเนี่ยมันค่อนข้างเยอะ
ที่ตัวเด้งไปถึงหลังเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับมันไปอย่างเงี้ยตัวมันไปอย่างเงี้ย
<laughs>
ใช่เวลา
คุณไอซ์อยู่ในผับหรือเปล่า
ไม่ใช่ครับอยู่ในรถ
อ๋อไม่ใช่ อ๋ออยู่ในรถ
อยู่ในรถแต่โช้คเดิมนะครับ
อื ม
แต่พอเปลี่ยนโช้คแล้วเนี่ย ตอนแรกเราก็คิดในใจเอ๊ะขนาดมันคานต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยมอยู่ในซอยความเร็ว แค่40 30 40อย่างเงี้ยเรายังรู้สึกถึงความต่างอะ
อยากให้คุณไอซ์บอกเพื่อนๆหน่อยนึงว่าตอนนี้
ครับ
full set ของคุณไอซ์มีอะไรบ้าง
มีโช้ค monotube 2.0 sub tank ปรับ 8 4 ต้น
อ่า
แล้วก็มีปีกนก Profender
อ่า
แหนบแอด
แหนบแอด
สปริง
สปริง progressive นะคะ
สปริง progressive
แล้วก็มี
balance arm racing TWC
racing เอาจริงๆแบบเอาจริงๆเลยนะเอาแบบประมาณไหนถ้าเต็ม10อ่ะ
เต็ม 10 ผมให้ 11
อุ้ยแค่11เลยเหรอคุณไอซ์ไม่เผื่อเลยเหรอ
ไม่เผื่อผมกล้าพูดหลังจากที่เราเซตมาแล้วแล้วผมได้ทดลองขับเมื่อกี้
ให้คุณแม่แต่
ผ่านถนนตรงโน้นตรงนี้มาแล้วเนี่ยสอบถามกันว่ามีอะไรต้องปรับต้องแก้ไขอะไรยังไงไหมไม่ต้องผมว่าผมพอ ในความนุ่มในความหนึบ และไอ้นั้นระหว่างที่ขับมาเนี่ยทำความเร็วมาเนี่ยภาพหน้าคุณแม่ผมลอยมาเลยนะผมว่าผมฟินและทำไมแม่ผมจะไม่ฟินเนี่ยแหละไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นอีกเหตุผลหนึ่งว่าทำไมเราต้องทำช่วงล่าง มันคือความสำคัญที่ว่า 1 นอกจากตัวเราขับรถทางไกลแล้วลดอาการเหนื่อยล้าลง และ 2 คนที่นั่งไปด้วยครับไม่ว่าจะเบาะคู่หน้าหรือว่าเบาะแถวหลังอย่างเงี้ย มันให้ความสบาย และความปลอดภัยที่มากขึ้น โอ้โห ผมไม่แปลกใจเลยนะครับว่าทำไมหลายๆคนเนี่ยเชียร์ให้ใช้ Profender คือจากตัวผมเองเนี่ยได้มาลองเองแล้วทั้งทาง on-road แล้วก็ทางออฟโรดนะครับการยืดยุบของช่วงล่างเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันให้ความนุ่มนวลที่ดีมากๆเลยนะครับมันเป็นความรู้สึกที่มัน หลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนี่ยมันอธิบายเป็นคำพูดไม่ถูกครับผมมั่นใจมากครับแล้วก็ประทับใจผมจึงเลือก Profender ครับ